นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ผมเคยเรียนย้ำนะครับว่าวัคซีนที่ดีที่สุดเป็นของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับไม่ว่าจะเป็นของไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นของแอสตราเซเนกา ยังคงไม่ใช่เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดวัคซีนที่ดีที่สุดก็เป็นของสหรัฐอเมริกา นะครับการที่สหรัฐอเมริกามาจับความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นอินเดียนะก็หวังแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับก็หวังที่จะ ล้อม นะครับจีนโดยการกดดันโดยการให้ประเทศเหล่านี้สามารถทำการผลิตวัคซีน ที่จะต้องซื้อลิขสิทธิ์จากสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญนะวัคซีน ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั้นต้องยอมรับนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการลงนามก่อนที่จะ พ้นจากตำแหน่งไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะมีหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทกันที่ปรากฏการณ์ เริ่มต้นปรากฏการณ์เรื่องเหตุการณ์ เมืองมินอาโปลิสนะครับก็ตกลงจ่ายเงิน800ล้าน เยียวยาครอบครัวของจอร์จฟลอยด์ นะครับทางการของเมืองมินนีอาโปลิสนะครับในรัฐ นิโซตาของสหรัฐอเมริกา นะครับยอมจ่ายเงินชดเชยจำนวน27ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ830ล้าน ให้กับครอบครัวของจอร์จฟลอยด์ หนุ่มผิวสีที่ถูกตำรวจใช้เข่ากดคอจนกระทั่งเสียชีวิตระหว่างการจับกุม ซึ่งได้กลายเป็นคดีที่จุดกระแสการประท้วงต่อต้านความอยุติธรรมทางสีผิว ทั่วสหรัฐอเมริกาตกลงก็ยอมจ่ายเรียบร้อยก็หวังว่าสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาจะดีขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นอินเดียออสเตรเลีย จับมือฉีดวัคซีนกว่า 1,000 ล้านโดสนะฮะผลิตนะครับอาเซียนให้อาเซียนภายในสิ้นปี 2020 4 ชาติมหาอำนาจนะครับได้แก่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียประกาศแผนความร่วมมือในการผลิตวัคซีน นะครับป้องกันโควิด -19 มากกว่า 1,000 ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ เพื่อป้อนตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่มุ่งเป้าหมายนะต้านทานอิทธิพลของ จีนนะ ก็เป็นกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่หนุ่มตกงานวัย 41 ปี ฟ้องศาลบังคับนะให้พ่อแม่จ่ายเงินเลี้ยงดูตลอดชีวิตมีด้วยนะครับ หนุ่มวัย 41 ปีฮะซึ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดยื่นฟ้องต่อศาลอังกฤษเพื่อขอให้พ่อแม่ที่อยู่ต่างประเทศต้องจ่ายเงินเลี้ยงดูให้เขาตลอดชีวิตนะครับนับเป็นคดีประหลาดที่ชาวเมืองผู้ดีนะครับเพิ่งจะเคยพบเห็นเป็นครั้งแรก แม้จะเป็นทนายความและสำเร็จ นะครับการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง นะครับเขาก็อ้างว่าทุกวันนี้ยังต้องพึ่งเงินพ่อแม่ที่อยู่ในดูไบมีหนำซ้ำยังอ้างต่อศาลว่าตนเองเป็นลูก ที่เปราะบางเนื่องจากป่วยกระเสาะกระแสะและหากพ่อแม่มีฐานะร่ำรวยจะไม่เลี้ยงดูต่อไปก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แปลกด้วยนะฮะ ในเรื่องของโควิด -19 ฮะก็สร้างความวุ่นวายใน ประเทศอิตาลีก็มีการสั่งปิดโรงแรมร้านค้าคุมโควิดติดยอดอย่างเชื้อพุ่งนะครับ ทางการอิตาลีสั่งปิดร้านค้านะครับโรงเรียนเกือบทั่วประเทศหลังมีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ในระลอกใหม่ อิตาลีซึ่งเคยเป็นประเทศที่ใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั้งประเทศต้องกลับมาคุมเข้มอีกรอบหนึ่งหลังจากมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่โดยขณะนี้อิตาลีมีผู้เสียชีวิต มากกว่า 100,000 คนนะครับสูงสุดเป็นอันดับ 2 ในยุโรปรองจากประเทศอังกฤษฮะซึ่งมีผู้สะสม ป่วยเนี่ย 3.2 ล้านคน นะซึ่งกำลังล็อกดาวน์มาหลายรอบแล้วสำหรับอิตาลี ในขณะที่โจไบเดนนะครับก็มีการลงนามนะครับวอนหยุดทำร้ายคน เอเชียแล้วก็คนอเมริกัน นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกามีท่าที นะครับปกป้องชาวเอเชีย นะครับอเมริกันโดยประณามสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรความเกลียดชัง ที่ส่งผลร้ายต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่ถูกทำร้ายล่วงละเมิดถูกตำหนิและตกเป็นเหยื่อนับตั้งแต่การแพร่ระบาดโควิด -19 จากการกระทำดังกล่าวไม่ใช่เป็นนิสัยของชาวอเมริกันแต่เรียกร้องให้หยุดการกระทำดังกล่าว นะครับในการปราศัยทางโทรศัพท์ช่วง prime time ครั้งแรกในรายละเอียดเกี่ยวความคืบหน้าของการต่อสู้กับโควิด -19 ซึ่งพบว่าคนอเมริกันนั้น อเมริกัน เอเชียอเมริกันก็ถูกสังหารจำนวนมากเลยนะครับและถูกทำร้ายด้วย ในขณะที่ทนายขององซานซูจีก็โวยถูกสาดโคลนรับสินบนวัน คดีสุม สำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานเกาะติดสถานการณ์ในเมืองเมียนมายังคงตรึงเครียดตั้งแต่การรัฐประหารเป็นต้นมายังคงมีการออกมาชุมนุมประท้วงบนท้องถนนอย่างต่อเนื่อง จนเป็นเหตุให้เกิดการปะทะกับทางเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงอย่างรุนแรงมีคนเสียชีวิตแล้วนะครับมากกว่า70ราย และอีกจำนวนมากไม่รวมถึงผู้ที่ เจ้าที่ทำการควบคุมตัวบุกกวาดล้างจับกุมในห้องพักอาศัยยามวิกาลซึ่งก็องซานซูจีถูกกล่าวหา นะครับว่าทำการ รับสินบนจากต่างชาติ ในเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้ก็ปรากฏว่าองค์การอนามัยโลกยืนยันว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาปลอดภัยไม่มีเหตุที่จะทำการหยุดฉีด องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับมาบอกว่าไม่มีเหตุผลที่จะหยุดฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดของแอสตราเซเนกา ในขณะที่หลายประเทศแห่ระงับการใช้งานวัคซีนตัวนี้เนื่องจากกังวลว่าจะเป็นเหตุทำให้เกิดภาวะการแข็งตัวในหลอดเลือด องค์การอนามัยโลกย้ำว่านะครับยังไม่พบหลักฐานที่ชี้ชัดว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาเป็นเหตุนะครับภาวะการแข็งตัวพร้อมยืนยันว่าคณะกรรมการด้านวัคซีนกำลังตรวจสอบข้อมูลด้านความปลอดภัยที่ถูกแจ้งข้อหามา ความกังวล กับอาการนะครับไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากวัคซีนของแอสตราเซเนกาเป็น อุปสรรคสำหรับโครงการแจกจ่ายวัคซีนในยุโรปโดยทั้งเดนมาร์ก นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ต่างก็ระงับการฉีดวัคซีนตัวนี้หลังจากที่มีรายงานว่าผู้รับวัคซีนบางตัวเกิดสภาวะแข็งตัว นะครับของเลือดนะครับอิตาลี ออสเตรเลียได้ห้ามฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาส่วนไทยนะครับบัลแกเรีย ประกาศในสัปดาห์นี้ว่าจะชะลอการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาออกไปจนกว่าจะมีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเรื่องที่ปลอดภัย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับเหตุการณ์เรื่องจอร์จฟลอยด์นะครับซึ่งเป็นคนดำที่ถูกตำรวจทำร้ายเป็นการชุมนุมประท้วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ไปทั่วประเทศและเกิดการจลาจลนะแล้วก็มีคนดำอีกจำนวนมากเสียชีวิตหลังจากเหตุการณ์เรื่องจอร์จฟลอยด์นะครับตอนนี้ก็ศาลพิพากษานะครับจ่ายเงินทดแทนให้ครอบครัวของจอร์จฟลอยด์จำนวน830 ล้านบาท ก็คงจะทำให้ศาลมีความยุติธรรมมากขึ้นและสถานการณ์ในอเมริกาก็จะดีขึ้นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับตอนนี้กลุ่ม OPEC นะครับไม่ว่า OPEC Plus หรือ OPEC ธรรมดายังคงร่วมกันลดกำลังการผลิตทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งสูงขึ้น สหรัฐอเมริกาเทงบจำนวนมากเพื่อทำให้ราคาน้ำมันนั้นพยุงอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเพราะว่าสหรัฐอเมริกาช่วงนี้หน้าหนาวต้องการใช้น้ำมันเป็นจำนวนมาก เรื่องของวัคซีนโควิด -19 นะครับผมยังคงเรียนนะครับว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับองค์การอนามัยโลกรับรองว่าแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนของโควิด -19 ของอังกฤษนั้นนะครับสามารถรักษาได้นะแต่ต้องฉีด2เข็ม นะครับเรื่องของ การแข็งตัวของลิ่มเลือดยังไม่ได้ข้อยุติสำหรับแคนาดากับออสเตรเลียตอนนี้ก็กลับให้มีการฉีดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ องค์การยาแห่งสหประชาชาติได้เสนอให้ เพิ่มการแพ้ยารุนแรงลงในคำเตือนผสมข้างเคียงของวัคซีนแอสตราเซเนกาหลังจากพบความเชื่อมโยง ผู้ที่ฉีดในอังกฤษก็สาเหตุเกิดจากเกิดอาการแพ้ใครมีอาการแพ้ยาก็จะมีอาการแบบนี้ ในนิวซีแลนด์มีคนตายมากกว่า170คนส่วนใหญ่ก็อายุเฉลี่ยประมาณ72ปี นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ผมเคยเรียนย้ำนะครับว่าวัคซีนที่ดีที่สุดเป็นของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับไม่ว่าจะเป็นของไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นของแอสตราเซเนกา ยังคงไม่ใช่เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดวัคซีนที่ดีที่สุดก็เป็นของสหรัฐอเมริกา นะครับการที่สหรัฐอเมริกามาจับความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นอินเดียนะก็หวังแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับก็หวังที่จะ ล้อม นะครับจีนด้วยการกดดันโดยการให้ประเทศเหล่านี้สามารถทำการผลิตวัคซีน ที่จะต้องซื้อลิขสิทธิ์จากสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญนะวัคซีน ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั้นต้องยอมรับนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการลงนามก่อนที่จะ พ้นจากตำแหน่งไป ในเชิงงานสังเคราะห์อีกประการหนึ่งเรื่องของน้ำมันราคาน้ำมันช่วงนี้กลับมาพุ่งสูงขึ้น หลังจากที่สหรัฐอเมริกาทำการเจรจาทั้งคู่ไปปลอบไปนะครับทำการโจมตีซีเรียแล้วก็ทำการเจรจาซาอุดิอาระเบีย นะครับเพื่อให้ลดราคาน้ำมันแต่ซาอุดิอาระเบียก็มีการประชุมกับรัสเซียเขาเรียกว่า OPEC Plus นะครับ ปรากฏว่าผลที่ออกมาระยะแรกดูเหมือนจะดีสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีการ ลดกำลังการผลิตราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาเทงบประมาณเข้ามานะครับสู้ สถานการณ์โดยรวมขณะนี้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกายังคงหนักอยู่นะฮะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะการแทรกแซงกิจการภายในถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาก็ไม่ส่งกำลัง เข้ามาในพม่า นะครับองซานซูจีก็ถูกกล่าวหาว่ารับสินบนนะครับการทำการทุจริตด้วย ม็อบยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ในเชิงงานสังเคราะห์อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ไม่สามารถจะทำอะไร กับมินอองไลน์นะฮะและคณะประหารในพม่าได้เพราะชัยภูมิก็พร้อมนะความสามารถก็พร้อมกำลังก็พร้อมโดยส่วนใหญ่นะฮะแต่จนถึงขณะนี้ประเทศพม่าแตกเป็นเสี่ยงๆชนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะกะเหรี่ยงเกิดการปะทะกันระหว่างทหารพม่ากับกลุ่มกะเหรี่ยงนะครับทหารพม่าก็ทำการล่าถอย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูเชิดสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน จงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทนด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูเชิดสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน